สวัสดีครับ เอฟ ซี อรุณสวัสดิ์กันทุกท่านนะครับเช้านี้ตื่นขึ้นมานะครับนะ ก็ได้ชมทะเลหมอกอย่างสมใจนะครับอลังการใช้ได้ทีเดียวนะครับเขาค้อจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับเขาค้อ ทะเลหมอกเขาค้อครับยามเช้านี้นะครับ อลังการใช้ได้ทีเดียวนะครับมีคนกำลังเข้ามาดูมาชมครับณจุดตรงนี้นะครับ เมื่อคืนผมก็แคมปิ้งอยู่ตรงนี้ครับมาลุ้นหวยลาวตรงนี้ครับ เอฟ ซี นะ ก็ชื่นมื่นกันไปเมื่อคืนครับแปดหกหกแปดเข้าเต็มๆนะครับวันนี้ก็ตื่นขึ้นมา ชมทะเลหมอกยามเช้านะครับ โอ้โหใช้ได้เขาค้อเลยครับ ใช้ได้ทีเดียวนะครับ ใช้ได้ใช้ได้เลยนะ นี่ครับน้องๆก็มาแต่เช้าเลยวันนี้ นะครับทะเลหมอกเขาค้อ เมื่อวานไปอยู่ในป่าไม่เห็นทะเลหมอกครับเป็นแต่หมอกธรรมดาวันนี้มาอยู่นี่ได้เห็นทะเลหมอกเขาค้อครับ อลังการใช้ได้ทีเดียวครับ อลังการใช้ได้เลยทีเดียว นะครับดูนู่นนะครับ โอ้ก็ไม่ผิดหวังนะครับ อาจจะหมอกยังหมอกไม่แรงเท่าไหร่ครับเมื่อคืนก็ยังให้เห็นนะครับเมื่อวานหมอกแรงกว่านี้นะครับเมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนี้หมอกลงแรงกว่านี้นะครับ นะเมื่อวาน <coughs> ผมอยู่ในป่าเมื่อวานเขาบอกมาขึ้นมาเต็มขึ้นมาถึงนี่เลยครับเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานขึ้นมาถึงนี่เลยนะครับ วันนี้หมอกไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับนะ โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ <coughs> เดี๋ยวพาขึ้นไปดูมุมสูงตรงนู้น นู่นครับ มุมสูง อลังการเลย <laughs> เออนู่น เขาค้อครับ คราวนี้ณจุดตรงนี้เลยนะครับใครจะมาชมทะเลหมอกเขาค้อนะครับ โอ้นู่นนู่น เอออากาศก็หนาวอยู่นะครับใช้ได้เลยใช้ได้เลย